วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเอาปลาขึ้นเป็นคอกไฮบริดนะครับ ระหว่าง multicolor บวกเข้ากับสาย copper นั่นแหละทุกคน วันนี้เราจะไปตักขึ้นกันนะครับว่ามันจะมีปลาที่มันใช้ได้กี่ตัวหรือว่ามีสีที่มันแปลกๆหรือเปล่า ก็วันนี้เตรียมหวิงเสร็จแล้วหวิงแบบโอ้โหสมบุกสมบันมากๆ แล้วก็วันนี้มาอยู่ที่หน้าบ่อกันแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นบ่อนี้ คือต้องบอกว่าผมตักเล็มหัวปลาไปบางส่วนแล้วนะทุกคน เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันตัวมันโตกว่านี้เยอะมาก ผมก็เลยต้องรีบแยกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแย่งกินอาหารชุดอื่นๆครับ และปลาชุดนี้นะครับ อายุเนี่ยยังไม่ถึงสามเดือนเลยนะทุกคน แล้วในรุ่นเนี้ยสีมาเร็วมากๆ ปกติปลาไฮบริดอย่างที่ผมบอกไปทุกคน สีมันจะขึ้นช้า แต่ว่ารุ่นนี้ผมทำมาน่าจะสี่รุ่นแล้วถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มตักแล้วก็คัดกันให้ดูว่าสีเนี่ยมันมันจะดีขนาดไหน เฮ้ยนี่ทุกคนผมตักสีแบบใหม่ๆให้ทุกคนดูก่อนเนี่ย นี่ สีออกแนวคล้ายๆกาแล็กซี่นะทุกคนครับ ลองดู แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าพวกนี้มันจะมีความแบบ เป็นสีครอปอยู่ด้วย ปนอยู่ตามตัวด้วยเห็นไหม อย่างตัวสีหน้ากากขาวตัวเนี้ย ตัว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 นี้ทุกคนเนี่ย ตัวนี้มันจะมีหางแบบมีเหลือบครอปแล้วก็มีแบบสีฟ้าสีเงาอยู่ด้วยตัวเนี้ย ถ้าตามหลักแล้วเขาก็จะเรียกเป็นนีโม่กาแล็กซี่แหละตัวแต่ตัวเนี้ยมันเป็นสายไฮบริดเนาะ ผมก็จะ เรียกยังไงดี ไม่รู้จะเรียกอะไร เดี๋ยวค่อยมาตั้งชื่อแล้วกันทุกคน ก็เนี่ย อย่างเงี้ยเอาขึ้นได้นะครับทุกคน อย่างเงี้ยมันก็ปลาไซส์หนึ่งนิ้ว หน่อยๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปฟอร์มประมาณเดือนครึ่งสองเดือน ตามที่ว่าเราจะแบบขายในเกรดแบบไหนนะฮะทุกคน ถ้าเราแบบอยากจะขายให้ได้ราคาหน่อย เราก็ ต้องเลี้ยงนานหน่อยทุกคน แล้ว บางตัวในคอกเนี้ยมันจะมีแบบเป็นสีแบบ copper copper เลยนะ เฮ้ย ตัวนี้ออกแบบ เป็นดำๆเลยนี่ สีกำลังเข้ามา น้ำกระเด็นใส่เลนส์กล้องแล้ว นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะตักให้ดูเนี่ย มันจะมีพวกที่มันออกมาแบบแดงๆด้วยนะเนี่ย แดงแบบเป็นคอปก็มีเนี่ย บางตัวก็จะออกเป็นเหลืองๆ แบบนี้ก็เอาขึ้นได้นะครับนี่ คือถ้าไซส์ได้ทุกคนเอาขึ้นไปก่อนนะฮะ แบบนี้ก็ไซส์ได้ใช้ได้ไม่ใช่ไซส์ได้ไหมตกแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าบ้านผมเนี่ยเป็น คนลาวเนาะพูดแบบภาษาถิ่นเนี่ยตัวนี้แบบ ออกเป็นแนวครอปนะเป็นปลาคอกเดียวกันทุกคนแต่ว่าสีเนี่ยมันจะมีแบบครอปมาด้วยมันติมาด้วยประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะออกแบบเหลือบๆนะทุกคน คอกนี้ผมว่าได้ดีเหมือนกันนะนี่นี่ตัวนี้อุ้ย เด็ดนะตัวเนี้ย หางเปิดดีมากอะ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยปลาเกตครับทุกคน ตัวเนี้ยแบบเป็นปลาเกตเลยนะหางมาเปิดสวยมาก แล้วก็ คือมันมีเยอะนะ <laughs> เราก็ต้องค่อยๆนั่งคัดนะฮะ แล้วก็วันนี้ต้องมาทำที่ฟอร์มปลาใหม่ด้วย นี่ตัวนี้ก็ใช้ได้ใช้ได้ นี่ ตัวนี้เป็นเหลืองสไตล์เหลือง อุ้ย เพราะว่ามันมีเลือดของมันติไงทุกคน มันก็จะแบบออกเป็นสไตล์เหลืองๆอย่างนี้ออกมานะฮะ เป็นเหลืองครอบอย่างนี้ จริงๆเราก็ไล่ไปแล้วนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยเอากลับไปตีเข้าสายได้ เพราะว่าบางตัวเนี่ยมัน short body หรือว่าตัวสั้นเนี่ย เราก็เอาแบบสายใหม่ๆเข้าไปตีได้ เพราะว่าเขามียีนสีเหลืองอยู่นะฮะ แล้วเราก็ไปตีฝากเลือดไว้อีกทีนึงนะ มันก็จะได้แบบเหลืองเข้มขึ้น ตัวทรงสวยขึ้นนะฮะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีความเงากว่ากาแล็กซี่ปกตินะครับ โหมันดีเยอะมากอะเนี่ยผมให้ดูในคอกนะมันเยอะนะทุกคน กว่าผมจะคัดเสร็จวันนี้ผมว่า น่าจะมีเป็นชั่วโมงอะนี่นี่นี่มันจะมีแบบบางตัวมันเป็นครอปอะผมอยากจะให้ทุกคนชม มากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเขียวๆอย่างเงี้ย ถามว่ามัน เราเก็บไว้แล้วเราสามารถขายให้พ่อค้าได้ไหมตัวเนี้ย มีคนซื้อนะ เยอะด้วยนะครับ ทุกคนพวกสีเขียวเงี้ย เนี่ย จริงๆผมรับหลายเจ้าแล้วนะ ตอนนี้ผมไม่ได้แบบรับใครเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้คนต้องการปลาเขียวเงี้ยก็เยอะ มันถามว่ามันเอาทำได้ไหม พวกสีเขียวมันก็ทำได้ทุกคนครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมรับประกันไม่ได้ แต่ถ้าเอาพวกนี้ไปทำอ่ะ ยังไงนะครับ มันต้องมีดีแบบอย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอ่ะ อย่างเงี้ยคือใช้ได้หมดเลย โอ้โห คอกนี้แบบเยอะจุใจ นี่ หืม ตัวนี้ครับ มีความแบบเป็น เอ้า Red Tiger ทุกคน แต่ว่า หางของเขามี มีแบบสีเขียวออกปนสีทองแดงหน่อยๆนะฮะ ตัวเนี้ย หืม เก็บ <laughs> เฮ้ย เยอะอะ เยอะเยอะเยอะ ชุดนี้ ส่วนใหญ่ที่มันเด็ดๆเลยผมว่าแบบเป็นสไตล์เหลืองๆอะเด็ด แล้วก็ที่เหลือทุกคนก็ต้องไปทำฟอร์มมันเองครับ ฟอร์มดีไม่ดีอยู่ที่ทุกคนเปลี่ยนน้ำบ่อยหรือเปล่า เล่นกับเขาบ่อยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอกที่มันเป็นไฮบริดเหมือนกัน แต่ว่าผมอยากจะเอาขึ้นแยกกันนะครับ เพราะว่าเวลาเอาทำเนี่ยผมจะเอาสองคอกเนี่ยมาผสมกันตีสายเลือดทางสายเลือดอีกทีนึงนะครับ ทุกคนเพื่อไม่ให้ปลาตัวสั้นแล้วก็โตช้าสีขึ้นช้าอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ตัวนี้ คอกนี้ก็น้ำเริ่มไม่ค่อยดี มันก็จะมีแบบสไตล์ออกกาแล็กซี่อย่างนี้นะฮะ เยอะ เยอะจริงๆ แล้ววันนี้ วันนี้ต้องมาขัดขวดนะครับ เยอะมากๆ แล้วต้อง วันนี้ก็ยังดันน้ำไม่เสร็จอะเดี๋ยวดันน้ำไว้ทีหลังเพราะมันเป็นงานชิวๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้ต้องมาทำตรงเนี้ยใหม่ เนี่ย ที่ฟอร์มปลาใหม่ครับ ตรงนู้น เสร็จแล้วก็ เอาปลาพวกนี้นะครับ ไปลงในแบน หรือว่าจริงๆมีชั้นถังว่างอีกประมาณ ยี่สิบ ลูกนะครับ ก็จะคัด พวกถังเนี่ยผมจะคัดพวกปลาไซส์เล็กๆนะครับ แล้วค่อยไปลงเนาะ นี่คอกนี้ก็ คือมันเอาขึ้นได้เยอะแล้วทุกคน แล้วผมไม่ค่อยมีเวลาด้วย โอ้โห ติด งานถ่ายรูปบ้าง ไปถ่าย ไปถ่ายให้ฟาร์มนู้นฟาร์มนี้มั่ง โอ้โห มันเยอะมากทุกคน เนี่ยคอกนี้ก็ต้องเอาขึ้นแล้วมันเป็น black light ไม่ใช่ black light ไอ้คอกนี้ black star เออ black light อีกคอกหนึ่งนะฮะ แต่มันไม่ค่อยมีมุกอะทุกคนคอกนี้ สีใช้ได้เยอะ ผมไม่รู้ว่าจะเอาชุดไหนเข้าเอ้ยเอาไปลงแบนลงอะไรเลยเพราะว่า มันเยอะจริงๆปลาชุดนี้ แบนก็เริ่มจะ เก็บปลาไม่หมดแล้วก็เลยต้องทำที่ฟอร์มใหม่ฮะอันนี้ก็เป็นไฮบริดเหมือนกัน นี่เป็นรุ่นที่ห้าแล้วมั้งทุกคน <laughs> ผมไม่ได้จดแล้วชุดหลังๆมันก็จะมีแบบเป็น crop มาด้วยเห็นไหมเนี่ยเป็น crop แล้วก็เป็นสไตล์กาแล็กซี่เป็นแบบโอ้โหมันหลายอย่างนะทุกคนเป็น multi มาด้วย แต่ว่าในคอกแบบเปอร์เซ็นต์มันลอกเริ่มลอกดีขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นเหมือนกัน อันนี้จะเป็นคอกน้องเขานะครับ อันนี้จะเป็น Black อะไรอะ Black Light เออผมเริ่มจะจำชื่อไม่ได้ละ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ทุกคน ผมขอลาทุกคนไปก่อนฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันบ๊ายบาย